This dude got first place.
พอไอออกไปต่างประเทศก็โดนตบไงอัน
ไม่ไม่ไม่
สี่คนสี่คนไอได้ที่โหลอะในในในนานาชาติอะ
เราก็มีพลาดไปได้ แต่เอาเป็นว่าเราคัดเลือกแล้วกันแล้วก็ขิงเราคัดเลือกอะไรอย่างนี้ไว้ก่อน สวัสดีค่ะ อิงนะคะ จากช่อง ingkykkm ค่ะแหมทุกคนอิงไม่ได้มาพูดแบบว่าตรงนี้นานมาก เหมือนย้อนเวลาสมัยกลับไปเล่าเรื่องเตรียมอุดมใหม่ๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจากที่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วก็คือ อิงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ อิงพาหมอนี่มาด้วยแนะนำตัวก่อน
ครับผมชื่อไอนะครับทาวินเต็งอำนวยผมได้เป็นผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขันโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ระดับโลกครั้งที่สามสิบห้าไม่ก็สามสิบหกครับ
ไม่ทุกคนเอาจริงๆนะหมอนี่เป็นน้องชายอิงได้ไงแอบงง <laughs> เอาเป็นว่าอิงตื่นเต้นมากนะคะ คือเพิ่งกลับมาจากอียิปต์เลย เป็นผู้แทนประเทศไปแข่งสอวนคอิงก็เลยคิดว่าเราต้องมาถ่ายคลิปกันแล้วแหละว่าแบบ road to หนทางการที่จะเป็นแบบผู้แทนประเทศประเทศไทยเนี่ย แล้วมาสอบคัดเลือกที่หนึ่งด้วย มันเริ่มยังไงบ้าง แล้วก็ inspiration อะไรที่แบบทำให้อยู่ดีเริ่มเข้าวงการโอลิมปิกคอมนะคะ เดี๋ยวก็จะมากลับเข้าสู่แบบคลิป interview ที่คุ้นเคยละกัน หวังว่าน่าจะเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ กว่าที่จะได้เป็นแบบผู้แทนประเทศนี่มันไม่ง่ายทุกคน สอวนคือแบบต้องเข้าค่ายเยอะมาก มันเป็นสสวทและต่างๆ เดี๋ยวให้ไอเล่าดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เย้
อยู่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยตอนนี้เรียนอยู่ม หกครับ
เด็กตัวอิงสามปีเพราะตอนนี้อิงอยู่ปีสามนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นอาจารย์ของอิงนะคะในการช่วยสอนวิชาการบ้าน computer programming Advanced Computer Programming Data Structure และต่างๆ ซึ่งจะบอกว่าเทพมาก เพราะว่าภาษาที่อิงใช้เนี่ยไอไม่เคยเรียนมาก่อน อิงเรียน Java ใช่ไหม แต่ว่าเวลาแข่งมันจะใช้ C
พัดพักคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน แต่คือ syntax อะไรต่างๆ มันก็จะไม่เหมือนกัน เออ แต่เวลาช่วยสอนการบ้านอิงก็คือแบบ เรียนปุ๊บห้านาทีปั๊บ แล้วก็สามารถอธิบายได้เลย อันนี้คือสุดยอดอาจารย์คะ
มัน
ถ้าอาจารย์ฟังอยู่ ช่วยบอกว่าคนนี้เป็นอาจารย์ที่สอนการบ้านอีกทีหนึ่งให้เด็กสอนกันว่า
มันคือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้ได้มาตรฐานสากลก็คือง่ายๆเขามีจัดค่ายติวช่วยคัดเด็กไปโอลิมปิกต่างประเทศ
อาจจะเห็นแบบฟิสิกส์เลขอะไรอย่างงี้เยอะ แต่ว่าแบบจริงๆแล้วคอมก็มีเหมือนกันเผื่อใครยังไม่ทราบอ่ะตอนแรกจะเริ่มจากติวก่อน แล้วจากนั้นเป็นแบบสอบเพื่อหาเด็กไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งโอลิมปิกวิชาต่างๆ ซึ่งมีวิชาเยอะมากทุกคนสามารถเข้าไปดูได้
ผมเข้าค่ายเลขหลายปีแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนศูนย์สักทีครับผมอ่อนมากผมเลยเปลี่ยนไปคอมแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยชอบคอมมากแล้วผมก็ทำโจทย์เยอะด้วยมาได้อยู่ครับ
อืม อ๋อ คือเออดีเนาะอยู่ดีๆเราไปเข้าค่ายเลขดูอ่ะแค่เข้าค่ายเลขก็เริ่มยากแล้ว แต่ว่าพอเข้าแล้วพบว่าแบบคือเลขมันมีปีศาจเยอะเว้ยอิงมาจากเตรียมใช่ป่ะเพื่อนอิงแบบกิฟเลขหลายคนอะไรเงี้ยคือเขาแบบ
จริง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  จริงจริงน่ากลัวมากครับ
พวกนี้มัน born genius แต่อยู่ก็ born genius เหมือนกัน
ไม่ไม่ครับผมสู้เขาไม่ได้ผมโดนตบ
แต่อย่างน้อยนะ
รัว
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราสู้เขาไม่ได้เราก็เปลี่ยนสายเลยทำเลขไม่ได้แล้วก็ทำคอมแทนอันนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนานหรือยังแบบรู้ตัวตอนไหนว่าจริงๆเราก็ทำคอมได้เหมือนกัน
ๆเออผมก็มีเขียนโค้ดก่อนที่จะรู้จักสวนคอมแล้วผมก็เข้าไปด้วยอีโก้ที่สูงมากว่าโจทย์คอมมันจะเป็นยังไงแล้วผมก็เลยลองไปแข่งแล้วแบบมันยากมากผมทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็แบบสนุกดีก็เลยทำโจทย์เยอะสวนมันจะเปิดสมัครแค่มหนึ่งถึงมห้าแล้ว process ก็จะใช้เวลาสองปีอย่างผมก็คือได้ยังได้อีกรุ่นหนึ่งแบบปีหน้ายังเล่นได้
ถ้าปีหน้ายูคัดผ่านอีกก็จะมีโอกาสไปแก้ตัวที่ต่างประเทศอีกรอบหนึ่ง
จะโดนตบแล้วครับปีศาจอย่าตบผมเลย
ไม่ ทำได้
ผมนั่งเขียน Python อะแต่ผมก็เขียนกากเหมือนกันแบบมสามอะ
โอเค สรุปเส้นทางของไอซ์โดยอิงกี้เองก็คือ เข้าค่ายเลขมสองมสามคนพบว่ามีปีศาจอยู่มากมายในโอลิมปิกคณิตศาสตร์
จริงครับ
เปลี่ยนทาง
แล้วอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องไม่ใช่ผมผมผมไม่สามารถรับความรู้ได้แบบผมผมเมาแบบไม่ไหวเลยผมไม่สามารถเข้าใจไม่รู้เรื่องเลยแล้วคือแบบมันไม่ใช่ละผมวนอีกห้าปีผมก็ไม่น่าไปได้
อ่า
ช่วงสิงหากันยาก็ยื่นใบสมัครเข้าค่ายหนึ่งถ้าคอมเนี่ยสามารถยื่นได้ตั้งแต่มหนึ่งถึงมห้าเลยแล้วยื่นเสร็จปุ๊บคุณก็สอบช่วงสิงหามั้งแล้วก็ช่วงกันยาก็จะประกาศผลค่ายหนึ่งถ้ากรุงเทพก็จะมีศูนย์ละห้าสิบคนมั้งหกสิบคน
โอ้ก็ไม่เยอะนะ
น่าจะสี่แล้วตอนนี้
สองสองสามร้อยคน แล้วระยะเวลาการเข้าค่ายหนึ่งนี่นานแค่ไหน
ยี่สิบวัน
แล้วยี่สิบวันนี้ทำอะไรบ้าง
เขาจะสอนเลขสองวันแบบเนื้อหาแบบทั้งทั้งจักรวาลของ math สอนจบในสองวัน
สองวัน
สองวันใช่สองวัน
ก็คือเรียนเลขประมาณสองวัน แล้วที่เหลือสิบแปดวันเป็นคอมยับ
แล้วก็เรียนคอม ใช่ถ้าเขาสอนภาษาสี่อะ
ค่ายหนึ่งจากห้าสิบคน
เออเออเหลือสามสิบแล้วคุณก็จะมีเวลาฟิตห้าเดือนเพื่อรอค่ายมีนาก็คือสอค่ายสอง ตอนแรกอะไอคิดว่าโค้ดอะมันไม่น่าแข่งระยะเพราะโจทย์ค่ายหนึ่งผมเก็บเต็มครับ
เก็บได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วผมไปสมัครแข่งรายการหนึ่งมันชื่อว่า เค ยู ศูนย์หนึ่งปุ๊บแล้วผมไปใช่ไหมเขามีโจทย์ให้ทำเลยผมทำไม่ได้เลยแบบรู้ซึ้งเลยว่ามันมันยากมาก
โอเค รอบสองก็คือยี่สิบวันประมาณยี่สิบวันเหมือนเดิม แต่อันนี้เหลือสามสิบคน
ใช่ใช่เขามีที่นอนให้ด้วยเขาสอนเลย Data Structure
คืออิงก็ยังเรียนวิชานี้อยู่เลยนะคะ ตอนอยู่ปีสามแล้ว ก็คือให้นี่เป็นอาจารย์ number two ในการสอน data structure อิงเวลาเขียนโค้ดอะเราจะเอาแบบโค้ดไปทำไปอยู่ใน structure ต่างๆ ได้เพื่อให้ความแบบให้มันมี efficiency มากขึ้นในการที่จะแบบเข้าถึงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีครับ ดีครับดีครับ
แต่ว่าเวลาไปแข่งเนี่ยอิงเข้าใจว่าแบบมันจะมีเรื่อง run time ป่ะ
มันน้อยกว่าหนึ่งวิแบบน้อยกว่า time limit คือแบบถึงคุณทำโค้ดคุณ run แบบสิบ millisec กับร้อย
อืม
millisec ถ้ามันยังน้อยกว่า
อ๋อคือเขา กำหนดมาเลย
time limit ใช่มันมันมีมันมี
คือแต่ละข้อก็จะมี time limit มาด้วย
ใช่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 
เพราะฉะนั้นแบบโค้ดเราต้องมีความแบบ ไม่ใช่มือตัดไปห้า loop อย่างนี้ไม่ได้
จริงใช่
ห้า loop นี้ไม่ดี
ไม่อย่างเช่น ทุกคนมันมีอันนี้ที่ผมว่ามันเจ๋งมากตอนผมรู้แบบหัวระเบิดแต่ไม่นึกว่าจะมีคนคิดออก
อืม
สมมติมีโจทย์เขาบอกว่ามีเลขเลขอยู่สิบห้าตัวไม่รู้กี่ตัวที่พิงจะช่วยใส่ให้ได้
อืม
เรียงกันอยู่ข้างบนหัวผมแล้วมีโจทย์อีกสักยี่สิบข้อถามว่าแบบผลรวมตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้สำหรับหลายๆคู่หนึ่งข้อคือแบบตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ยทุกตัวตรงกลางเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่อ่ะแล้วเสร็จแล้วถ้าแบบคุณคิดเองอ่ะมันก็ปวดหัว
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าคือกว่าจะเอาเลขมาบวกกัน
อืม
นี่ผมมี solution ที่ฉลาดกว่านั้นเราจะสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมามันเหมือนเป็น list อ่ะใช่ตอนแรกเปล่าๆแล้วจากนั้น
ตอนแรก
list อันเนี้ย list ตัวที่ i จะเก็บผลรวมทุกตัวตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ i
อืม
แบบตัวที่สามก็จะเก็บผลรวมของหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วถ้าสมมติคำถามคำถามเราคำถามมาสมมติบอกว่าอยากได้แบบ ผลรวมของตัวที่สองถึงตัวที่เก้าแล้วคุณก็เอา list ใหม่สมมติ list ใหม่ผมชื่อ A ก็ได้
อืม
แล้วผมก็เอา list ใหม่ A อะตัวที่เก้ามา A ตัวที่เก้าเก็บว่าหนึ่งบวกสองสามสี่บวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้า
อืม
ใช่ไหมอ่ะแล้วผมก็เอา A ตัวที่หนึ่งมา
เอามาลบกัน
เอามาลบกันมันได้เลยสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเจ็ดแปดบวกเก้า
อื
เจ๋งมาก
ม
เจ๋งมากนี่แล้วสุดแล้วคุณก็จะแบบทำสามสิบข้อแบบรวดเร็วมั้ง
<laughs> มีข้อที่ไอคิดไม่ออกไหม
เยอะครับนี่ผมมีอันหนึ่งที่ผมก็ยังคิดไม่ออก
ให้เอาคอมเมนต์
จริงผมก็ยังไม่ได้ไปอ่านเหมือนกัน
แปะแปะลิงก์ GitHub มาให้หน่อย
สมมติผมเป็นนักมายากลอะแล้วแบบมีปีศาจคนหนึ่งจับตัวผมมา
อืม อืม
ปีศาจเนี่ยมีไพ่สองร้อยหนึ่งใบยี่สิบเอ็ดแล้วกันมียี่สิบเอ็ดใบ
อืม เป็นเลขคี่เสมอ
เออเป็นเลขคี่ปีศาจเนี่ย เขาจะหยิบใบไหนก็ได้คือมันเป็นไพ่ของเลขยี่สิบเอ็ดใบเนาะอ่ะเขาอาจจะหยิบเลขเก้าออกไป
อืม อืม
อ่ะเขาจะเก็บใส่กระเป๋าตัวเองไว้ แล้วผมเป็นนักมายากลเนี่ยผมมีผู้ช่วยอยู่สองคนอ่ะแล้วสองคนเนี่ยปีศาจเขาออกไปหนึ่งใบใช่ไหมเหลือยี่สิบใบเขาเขาก็จะให้ไอคนเนี้ยไปสิบใบโดยที่ผมไม่รู้นะว่าเขาให้เลขอะไรไป
อืม
แล้วให้ไออีกคนหนึ่งอะไปอีกสิบใบผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้เลขอะไรไปจากนั้นไอเนี่ยมันหยิบมาสิบใบใช่ป่ะมันจะเอามาสองใบให้ผมเลยแบบสองใบ โดยมันก็จะหยิบอาจจะหยิบ
ไปไหนก็ได้
สองกับห้าหรือห้ากับสองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือไอเนี่ยมันก็จะหยิบสองใบที่แบบจะทำให้ผมรู้อะว่าไพ่ที่หายไปคืออะไรอ่ะไอนี่มันหยิบมาสองใบสมมติหยิบสองกับห้า ไอตัวนี้หยิบแบบสมมติสิบสามกับสิบแปด ปึ๊บผมก็จะได้ไพ่มาสี่ใบอยู่ในมือใช่ป่ะแล้วผมต้องเอาสี่ใบเนี่ยแกะข้อมูลว่าเขาปีศาจเก็บไพ่อะไรไว้
ถ้าเป็นสองร้อยหนึ่งใบอาจจะฟังดูน้อยแต่คือนึกภาพว่าแบบถ้า
จริงโจทย์จริงๆมันคือสองล้านกับหนึ่งใบ
เออแบบถ้าสองล้านหนึ่งใบอย่างเงี้ยแล้วแบบเราจะรู้แค่สี่ใบจากสองล้านอะคือสี่จากสองล้านนี่มันเท่าไหร่วะกี่เปอร์เซ็นต์เอาเหอะ
จริง จริง ไม่รู้อะน้อย
คือสี่จากสองล้านแล้วคือต้องรู้ให้ได้ว่าแบบใบที่ปีศาจเหลืออยู่อะมันคืออะไรอะ
จริงใช่ทำได้ไงผมทำไม่ได้
อ่ะรอนะทุกคนรอลิงก์ GitHub น่ากลัวนิดนึงโอเคมากลับมาที่เรื่องของค่ายเราต่อเมื่อกี้ค่ายสองเราเหลือไปสามสิบคนละ
ท้ายค่ายสองอ่ะมันน่ากลัวมากมันคัดจากสามสิบเว้ยเหลือห้าลดเยอะสุดแล้วอ่ะตั้งแต่ทุกค่ายที่คุณเจอมา
ก็จะเหลือประมาณศูนย์ละห้าถึงหกคน
รวมกันประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปแข่งชื่อว่าการแข่งระดับชาติ
แข่งเสร็จแล้วไงต่อ
ก็หนุกดีเขาก็พาเที่ยวมั้ง
ไม่ไม่หมายถึงว่าจบอันนี้แล้วไงต่อ
ก็จะมีคนได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงไอ้ได้ทองแต่ว่า ไม่มันไม่ใช่ทองทองมันไม่ใช่ที่หนึ่งอะทองแบบแข่งพวกนี้มันแบบ
อ๋อคือมันจะมันจะมีหลายเออ
มันมันจะแบ่งคนมันจะแบ่งคนเป็นสัดส่วน
อ่าอ่ะ
มันคือหนึ่งต่อสองต่อสามต่อหกคือคนที่ได้เหรียญจะมีครึ่งหนึ่งของของทั้งหมดอะ
เออ พอจบ ที โอ ไอ แล้ว
แล้วคนที่ได้เหรียญเงินกับเหรียญทองก็คุณจะได้ไปต่อคุณจะไปอยู่ค่ายสสวทแล้วสสวทหนึ่งเหลือยี่สิบกว่าคน
ตอนนี้เหลือ จากทั้งประเทศแล้ว
ใช่ค่ายที่แล้วยี่สิบสองวันนอนโรงแรมเขามีบอร์ดเกมให้สนุกมาก ดีครับ สนุกดีจริงๆแล้วแบบเขาก็สอนเลิกสี่โมงหลังๆเลิกคุณก็เล่นบอร์ดเกม
แล้วคือไม่มีอะไรทำเลยหลังจากสี่โมง
เอาไม่บางทีเขาก็มีคัดดึกถึงห้าทุ่มผมก็สลบแล้วเขาสอนอะไร Data Structure Persistent Data Structure Dynamic Programming
อืม
ก็วิชาอะไรแปลกๆที่เขา อยากสอน Graph Graph Theory ก็ก็เจ๋งดีผมยังนึกไม่ครบหรอก
คือทุกคนจริงๆแล้วเวลาทำคอมได้ดีอ่ะมันต้องแบบต้องเก่งเลข มากอยู่ประมาณหนึ่ง
ก็ใช่
สสวทหนึ่งยี่สิบคนสอบข้อเขียนเสร็จปุ๊บสอบปฏิบัติ
อ่าใช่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 สอบเขียนโค้ดคือถ้าผ่านจริงๆอ่ะจากยี่สิบกว่าคนน่าจะเหลือสักสิบคน
อืม
สิบเอ็ดสิบสองคน แล้วแบบก็จะมีคนที่วนอย่างผมก็วนไปปีหน้าเออแล้วก็ไปแจมก็น่าจะสิบแปดปึ๊บก็เป็นคสวทส
จากปีที่แล้ว
จุดหนึ่ง คัดเหลือสิบคนไม่ก็เก้าคน แล้วช่วงพฤษภาคุณก็จะได้ไปสอบสองจุดสองก็คือคัดผู้แทนประเทศแล้ว มันไม่ใช่ค่ายด้วยซ้ำมันคือคุณไป
อ๋อ สอบเลย
แปดวันมั้งเจ็ดวัน แล้วคุณก็สอบสอบนอน สอบนอน คืออะไรอย่างเงี้ยมีมีแต่สอบ
สอบอะไรเป็นแปดวันแล้วก็เอาคนที่คะแนนรวมสูงสุด
ใช่
สี่คน
ใช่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 
สุดท้ายไปบึ้มต่อ ไม่บึ้ม
ใช่บึ้ม
ไปชนะ
บึ้มบึ้มเลย
ไปชนะ อ่ะในที่สุดนะทุกคนหลังจากเดินทางมาอย่างยาวนานเราอยู่กันมาตั้งแต่ตอนไอมสี่ตอนนี้มหกละในที่สุดไอก็จะได้ไปอียิปต์แล้ว เล่าเกี่ยวกับ ไอ โอ ไอ หน่อยมันคืออะไร International
Olympiad in Informatics รอบที่สามสามเท่าไหร่ไม่รู้อะก็แค่ขึ้นเครื่องผมก็เมาจะตายละไปไปถึงใช่ปะวันแรก
yeah slay ไปถึงเที่ยวเลย
วันแรกเขาให้ test ระบบ เออ ก็เหมือนไปดูว่าคอมเขาใช้ได้ไหม
มีคนประมาณกี่คน
เกือบสี่ร้อยคนอะร้อยประเทศ
จากทั่วทุกมุมโลก
แข่งสองวัน เอ้ย format มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็จะมีเวลาให้คุณห้าชั่วโมง คุณทำสามข้อ คะแนนเต็มข้อละร้อยคะแนน แต่มันก็จะมีแบบคุณทำได้นิดหน่อย คุณก็ได้ยี่สิบคะแนนสามสิบคะแนนตามจำนวนที่คุณทำได้ วันแรก test ระบบเสร็จเขาพาไปพิธีเปิดเลย
อืม
เขาเอาไปที่หอสมุดอเล็กซานเดรียปุ๊บไปถึงอ่ะเขาเขากะจะให้ไปเดินทัวร์แต่ว่าไปถึง late พิธีเปิด late หอสมุดปิดไม่ได้เข้า
เขาไม่มีการตกลงอะไรกันไว้ก่อนแล้ว
ถามว่าใช่อ่ะแล้วเสร็จแล้ววันสองสอบใช่ไหมก็สอบห้าชั่วโมงแล้วผมก็ตายตอนบ่ายผมก็นอน วันแรกผมได้ร้อยกว่าๆอยู่เต็มสามร้อยหรือไม่ถึงร้อย
อ๋อคุณพลาดคุณพลาดวันแรกใช่ไหม
ไม่วันสองผมก็น้อย ผมน้อยสุดในทีมสองวันเลย
แต่อย่างน้อยก็ยังก็ยังถึงทองแดงวะ
จริงจริงครับจริงครับผม
ไอ้คนไทยที่ไปสี่คนนี้ได้เหรียญหมดเลย
ได้เหรียญหมดเลยใช่ใช่ใช่ ผมกากสุด ผมได้เหรียญทองแดง
อืมเพื่อนไอทุกคนเก่งมาก
จริงครับโหดมาก แล้วคือสอบวันแรกเสร็จเขาก็พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวทะเล
อืม
มอนทาซาบีชอะไรไม่รู้
แข่งจบแล้วสามวันรู้ผลเลยปะ
รู้เลย มันมี scoreboard ทุกคนดูออนไลน์ได้
เดี๋ยวอย่างน้อยมันก็ได้เหรียญทองแดงวะ
แล้วเขาก็พาไปพีระมิดด้วย แล้วก็พาไปพิพิธภัณฑ์
พีระมิดกิซ่าเหรอ
ใช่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 
โอ้
แล้วพิธีปิดเขาจัดข้างหน้า ข้างหน้า
ข้างหน้าพีระมิด
กับสฟิงซ์
มีมีแบบวิธีการรับมอบเหรียญปะ
ใช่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  นั่นดิ
อยากเข้า เอ็ม ไอ ที นี่ได้ไหม
ไม่รู้ มันก็ต้องมีอย่างอื่นด้วยอะ
วิศวะจุฬานี่เข้าได้ไหม
เนี่ย น่าจะได้อยู่
เหรียญทองแดง ไอ โอ ไอ นี่ก็ถือว่าเป็นแบบทำให้พอร์ตของ you strong ขึ้นอาจจะแบบเข้ารอบหนึ่งได้ในหลายๆที่อะไรอย่างนี้
เออใช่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  ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะในไทยแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าปีหนึ่งคนได้มันก็แอบเยอะเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็น top U อ่ะอาจจะต้องดูอย่างอื่นด้วย
เออใช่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 
อืมเดี๋ยวรอดูว่าน้องไอซ์ตัดสินใจอย่างไรว่าจะเอาเหรียญทองแดงเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างแต่ไม่ค่ะปีหน้าเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะกลับไปแก้มือได้หรือไม่ <laughs> ยังได้
ปีหน้าก็กลับไปโดนตบอีกรอบ
ยังได้อีกปีหนึ่ง
พื้นฐานเลขก็ต้องนี่ก็แบบอ่านหัวข้อเลขทั่วไปมาปลายในเว็บสวนก็มี publish รู้พวกนั้นก็ได้เปรียบ
อืม
เออมันก็มีเว็บให้ฝึกเยอะมากเลยอะเดี๋ยวผมแปะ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 ไว้ข้างล่างไว้
ได้
จริงๆแล้วว่าพอผมอะไรชอบผมก็จะติดดาวติดอะไรไม่รู้ก็น่าจะเท่านั้นวะทำโจทย์วันๆแล้วก็ใครขี้เกียจทำเองจ้างผมได้ผม
อืม อ่ะอ่ะฝากฝากร้านหน่อย
ผมผมผมสามารถสอนคุณ
อ่ะจบอ่ะฝากร้านฝากร้านอ่ะสอนสอนอะไรบ้าง
ได้ เออ เออแป๊บนึงเดี๋ยวผมคงมีโปสเตอร์ ผมคงน่าจะทำ Canva
อืม
ยังไม่ได้ทำเลย
ได้
เดี๋ยวมันจะบังหน้าพี่
อ่ะนี่นะทุกคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนั้นอะโอเค
credential มีอะไรบ้าง มีมากมายอ่ะ
จิก ก็ผมก็มีแข่งคอมผมสอนคอมได้แบบในค่ายหนึ่งค่ายสอง เตรียมเป็นผู้แทนศูนย์ไป ที โอ ไอ ผมว่าผมก็ยังไหวแล้วถ้าเลขในโรงเรียนหรือว่าเตรียมสอบเข้าม สี่
ใครสนใจที่จะเรียนเลขสอบเข้ามปลาย
สอบสอบเข้ามปลายหรือว่าเลขในห้อง
สอนดีนะคะทุกคนอันนี้
หรือว่าคอม
อ่ะไออิงเป็นรับประกันวิชาคอมพิวเตอร์ให้ เออเพราะว่าไอช่วยสอนอิงมานะคะ
เย้
แต่จะไม่บอกเกรดตอน เราจะไม่บอกเกรดตอนปีหนึ่งว่าอิงได้เกรดเท่าไหร่ แต่เป็นว่าน้องชายก็ช่วยสอนมาปีนี้ก็ยังเรียนกับไออยู่ ที่มันสอนเองอันนี้ยังไม่ได้สอนเขียนเว็บ อันนี้
ผมคงทำอะไรไม่ได้เลยยกยกเว้นยกเว้นแข่ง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 โอลิมปิก
อันนี้จะเป็น income อันนี้จะเป็น incoming เพราะว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆทุกคนว่าแบบพวกแบบ
จริงๆเออ
เอ็ม มันเรียกว่าอะไรนะ machine learning เอ
เอ็ม แอลเอ ไอ
ไอ อะไรอย่างเงี้ย ขอไป up skill ก่อนตอนนี้ยังไม่สอน
เออเขียนเขียนเกมทำไม่ผมคงไม่ทำไม่ได้เลย
ตอน ไม่มันค่อยมันค่อยเรียนได้อ่า
<laughs> แต่ว่าพวกโอลิมปิกผมทำได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบโจทย์แข่งขันอะไรเงี้ย อ่า มาติดต่อได้ แล้วก็เลขทั่วไป ก็มาคุยกันได้ ค่าเรียนไม่แพงนะคะ credential ขนาดนี้ที่หนึ่งประเทศและอียิปต์ยังอยู่ตรงนี้อยู่
จริงครับ
อ่า ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
ครับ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 
ส่งลูกมาเรียนกับผมได้นะคะคุณแม่
จริงครับมาเรียน
พูดมาส่งลูกมาเรียนกับผมได้นะคะ
ไม่ได้
เร็วๆ โอเค อ่ะ ได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ อิงก็ยัง amaze อยู่เลยว่าแบบ we share อะไรกับ Harvard ดี เอ็น เอ ว่าหมอนี่ฉลาดมาก แต่ว่าอิงค่อนข้างที่จะโง่คอมประมาณหนึ่ง แต่อิงยังอยู่วิศวะคอม หวังว่าไอจะได้มาเรียนวิศวะจุฬาหรือที่อื่นที่อาจจะเลิศขึ้นมากกว่าวิศวะจุฬา
เอ้ยเดี๋ยวพี่โดนอาจารย์ด่า
อาจจะไม่ดูแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่กำลังแบบเตรียมตัวสอบสอหรือต่างๆนานาอยากจะเข้าวงการการสอบแข่งขันก็อย่าลืมไปติดตามไอกันได้ แล้วก็อยากจะให้แบบว่าเล่าเรื่องอะไรอีกก็สามารถพิมพ์มาได้ อาจจะเป็นแบบไอสอน Data Structure วันโอวันอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เหมือนกันอ่ะวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ